สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยยังน่าเป็นห่วงนะคะ ล่าสุดพนังกั้นน้ำที่บริเวณอำเภอสวรรคโลกถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพังทลายทำให้น้ำนั้นไหลเข้าท่วมพื้นที่ เราจะไปติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์รายงานจากจังหวัดสุโขทัยคุณปัดเชิญค่ะ
ครับคุณจิรชตาคุณสิริมาครับสถานการณ์น้ำที่จังหวัดสุโขทัยขณะนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับแม้ว่าระดับน้ำจะยังคงทรงตัวนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังคงถูกน้ำไหลเข้าท่วมนะครับทำให้เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเข้าระดมกำลังเข้าช่วยเหลือครับ หน่วยกู้ภัยระดมกำลังเข้าช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งเป็นผู้สูงอายุ1คนและเด็กอีก2คนนะครับที่ติดอยู่ในบ้านเนื่องจากมวลน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลังพนังกั้นน้ำยมบริเวณบ้านหนองวงตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกพังลงนะครับ ส่งผลให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ทันที การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวและแรงเพราะบ้านอยู่ติดกับจุดที่แตกนะครับก่อนจะช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ ผู้ใหญ่บ้านหนองวงบอกว่าพนังเริ่มพังตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับมีน้ำไหลเซาะเข้ามาก่อนที่จะพังลงซึ่งน้ำไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วส่งผลให้เก็บของไม่ทันนะครับทรัพย์สินและอุปกรณ์การเกษตรบางส่วนลอยไปกับสายน้ำชาวบ้านกว่า100หลังคาเรือนยังคงต้องการความช่วยเหลือเรื่องอาหารและน้ำดื่มครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่ว่ากรณีคนติดค้างนี่ก็จะไม่ค่อยมีครับ แต่ทีนี้ว่าก็คือว่าการทำมาหากินการ สัญจรไปมาค่อนข้างจะลำบากหน่อย เพราะว่าถนนในหมู่บ้านณปัจจุบันนี้ ยิ่งในหมู่บ้านพื้นที่ต่ำๆคือตอนนี้มันไม่ใช่ถนนแล้วไงฮะมันจะเป็นคลองไปแล้ว มันจะน้ำเข้ากระจายทั่วถึงหมดเลย
ขณะที่ปริมาณน้ำที่อำเภอศรีสำโรงขณะนี้ยังคงมีน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ฝั่งขวาอย่างต่อเนื่องนะครับชาวบ้านต้องใช้วิธีการลุยน้ำออกไปเพื่อทำงานและหาซื้อของอุปโภคและบริโภคซึ่งในเขตเศรษฐกิจของอำเภอศรีสำโรงเองต้องนำกระสอบทรายมากั้นไว้บริเวณปลายสะพานนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจครับ นายชัยโรจน์พฤกตาวงศ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุโขทัยให้ข้อมูลว่าขณะนี้ปริมาณน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่อยู่ที่ 1,416 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทางกรมชลประทานยังคงใช้การบริหารจัดการน้ำที่ก่อนหน้านี้ได้วางแผนไว้ด้วยการควบคุมปริมาณน้ำด้วยการผ่านน้ำผ่านคลอง 6 บาท 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก่อนน้ำจะไหลลงสู่ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์และควบคุมน้ำให้ไหลลงสู่แม่น้ำยมสายหลักไม่เกิน 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพื่อให้น้ำผ่านสถานีวัดน้ำ Y4 อำเภอเมืองสุโขทัยไม่เกิน 550 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อป้องกันให้น้ำท่วม เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมตัวเมืองสุโขทัยนะครับซึ่งขณะนี้ยังคงอยู่ในแผนที่วางไว้ครับ ครับจากบรรยากาศด้านหลังนี้นะครับยังคงเห็นว่ามีปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับไหลบ่าเข้าท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมวลน้ำยังไม่ลดระดับลงแต่อย่างใดนะครับซึ่งจากการคาดการณ์ของผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดสุโขทัยนะครับได้ระบุว่าหากคืนนี้นะครับไม่มีฝนตกทางพื้นที่ทางตอนเหนืออีกนะครับ ปริมาณน้ำอาจจะลดลงในช่วงค่ำวันนี้ครับคุณจิรชตาคุณสิริมาครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่น้ำท่วมที่สุโขทัยก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีพนังกั้นน้ำแตกอีกหนึ่งจุดที่สวรรคโลกนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วก็หาทางป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมในเขตเศรษฐกิจด้วย เราจะไปสอบถามความช่วยเหลือล่าสุดจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคุณไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีผู้ดำเนินรายการและผู้รับฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะตอนนี้สถานการณ์ถ้าดูภาพรวมสุโขทัยมีจุดไหนพื้นที่ไหนที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับก็ที่ท่าน รายงานไปเลยครับที่เหนือประตูหาดสะพานจันทร์เนี่ย ปรากฏว่าน้ำมันมาจากแพร่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องอั้นไว้ไม่ให้ระบายมาตัวจังหวัดเกิน800เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เทอขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นที่หวันทะโลกนะครับก็เป็นจุดที่น่ากังวล
ค่ะ
แล้วพอระบายจากหาดสะพานจันทร์800เนี่ยซึ่งมันที่จริงต้องแค่
ค่ะ
700นะครับแต่เราก็ต้องช่วยข้างเหนือหาดด้วยเหนือหาดสะพานจันทร์แล้วพอ800เนี่ยสีสำโรงน้ำมันเยอะมากมันก็แตกอีกพนังนะพังอีกนะฮะตอน
ค่ะ
อืม
นี้เราก็ให้นายอำเภอกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาช่วยเหลือแล้ว
ค่ะ
และขณะนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่แก้มลิง น้ำจากที่พนังพังเนี่ยเสียหายมาจากปากแควนะครับซึ่งตรงเนี้ยน้ำมวลน้ำเยอะมากครับแต่ก็ยังไม่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไรครับเพราะเข้าทะเลหลวงเป็นแก้มลิงของเราครับครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้โดยภาพรวมกี่อำเภอคะท่านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขณะนี้ค่ะ
ภาพรวมจังหวัดนะครับณ
ค่ะ
6 โมงเช้านะครับนี่นำเรียนณ6 โมงเช้าข้อมูล6 โมงเช้านะครับ3 อำเภอ
ค่ะ
14 ตำบล40 หมู่บ้านนะครับ 2,300 กว่าครัวเรือน พื้นที่ 13,000 ไร่ มัน8 สาย
ค่ะ
ได้รับผลกระทบครับผม
ค่ะ
ค่ะผู้ว่าคะเห็นบอกว่าอีกจุดหนึ่งที่สวรรคโลกอะค่ะมีพนังกั้นน้ำแตกคือจุดที่ผู้ว่าอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองครับที่ปากแควครับ
ค่ะ
ฮะ
คือจุดที่แตกเมื่อวาน
ซึ่งปากแควตรงเนี้ย ใช่ฮะแล้วเป็นโอ้โห มวลน้ำใหญ่มาก
ค่ะ
กัดน้ำทำให้จังหวัดสุโขทัยเขตปลอดภัยเพราะ
ผู้ว่าคะ ท่านผู้ว่าคะ
ครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อปากแคว คันกั้นน้ำพังเนี่ยแล้วตัดน้ำออกไป 300-400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็เลยทำให้ตัวจังหวัดเขตเศรษฐกิจตอนนี้น้ำไม่ถึง400ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
น้ำต่ำกว่าพนังกั้นน้ำเมตรหนึ่งครับครับเพราะนั้นก็เขตเศรษฐกิจปลอดภัยครับ
ค่ะแต่ว่าที่อำเภอสวรรคโลกเห็นมีรายงานว่ามีพนังกั้นน้ำแตกอีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะได้รับรายงานอย่างไรบ้างคะ
ครับ อ๋อตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับรายงานนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเช็คกับท่านนายอำเภอสวรรคโลกนะครับเพราะได้คุยกันเมื่อสัก9 โมงกว่าตอนนี้เขายังไม่รายงานผมครับครับก็ได้ยินจากทางไทยPBS
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวให้การช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะอยากจะให้ช่วยอธิบายสถานที่หน่อยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาที่สวรรคโลกเนี่ยในพื้นที่เขตเศรษฐกิจในตัวเมืองจะได้รับผลกระทบไปด้วยหรือไม่คะน้ำมันจะไปทางไหนบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
โอ้สวรรคโลกนี่ผม คือตอนนี้ผมเนี่ยนะฮะให้ <coughs> ในอำเภอนะครับซึ่งบริหารจัดการนะครับร่วมกับนายกเทศมนตรีเมืองสวรรคโลกเนี่ยให้ดูแลแล้วก็ให้รายงานผมด่วนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พนังแตกตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้รับรายงานแต่คิดว่าในอำเภอกับนายกรับทราบแล้วแล้วก็นโยบายผมให้หลักการเลยว่าต้องป้องกันเขต
อืม
จะต้องดูทิศทางน้ำแล้วก็ป้องกันกระสอบทรายมากั้นอะไรเงี้ยครับครับฮ่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานครับเดี๋ยววางหูจากท่านผมจะตรวจสอบเดี๋ยวนี้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการดูแลบริหารจัดการน้ำยมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสามารถที่จะปกป้องเขตเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีไหมคะท่านคะ
ใช่นี่ฮะตอนนี้ตัวจังหวัดเขตเศรษฐกิจเนี่ยผมยืนยันครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับเพราะต่ำกว่าผนังกั้นน้ำผม1 เมตรระดับน้ำยมนะฮะ
อืม
แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือตรงที่ผนังกั้น น้ำปากแควที่เสียหายที่พังเนี่ยฮะนี่ฮะมวลน้ำมันเข้ามาเยอะมากที่ผมมาอยู่ที่ปลายมวลน้ำนะก็คือทะเลหลวงที่เป็นแก้มลิงที่เราจะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับเนี่ยผมมาดูนะฮะตอนนี้ชาวนาก็เล่นเกี่ยวข้าวนะครับเพื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จะหนีน้ำที่มาจากปากแควครับครับผมนี่ฮะเนี่ยเครื่องเกี่ยวข้าวนวดข้าวเนี่ยผมเห็นอยู่นะฮะครับวิ่งอยู่ครับครับผม
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วค่ะสอบถามเบื้องต้นเท่านี้ค่ะท่านผู้ว่าคะขอบพระคุณมากค่ะคุณไมตรีไตรจิลานันท์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคือเบื้องต้นจุดที่มีพนังกั้นน้ำแตกอีกจุดหนึ่งที่สวรรคโลกท่านผู้ว่าบอกว่ารอรับรายงานจากทางนายอำเภออยู่ซึ่งก็เชื่อว่านายอำเภอเนี่ยกำลังแก้ไขปัญหาณจุดที่เกิดปัญหาอยู่นะคะเมื่อสักครู่นี้คุณ
ค่ะ
ปัดเสรีรักษ์ก็เพิ่งจะรายงานเข้ามาด้วยเหมือนกันว่ากำลังดูแลปัญหาเฉพาะหน้ากันอยู่แต่ว่าถ้าไปดูสภาพการที่เกิดเหตุตั้งแต่เมื่อวานก็คือที่ปากแคว
ค่ะ ปากแคว
ที่พนังกั้นน้ำมันแตกลงเนี่ยตอนนี้ก็สามารถที่จะจัดการปัญหาไปได้ระดับหนึ่งละไปดูก็ยังมีพื้นที่แก้มลิงทะเลหลวงที่จะสามารถรับน้ำได้อยู่ตรงช่วงปากแควเองระดับน้ำก็ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ1 เมตรแล้วนะคะ
ค่ะซึ่งผู้ว่ายืนยันนะคะบอกว่าพื้นที่เขตเศรษฐกิจในจังหวัดสุโขทัยสามารถที่จะป้องกันได้อย่างแน่นอนนะคะ